ท่า band bicep curl นะคะคำว่า bicep ก็คือเราจะได้กล้ามเนื้อแขนด้านหน้านะคะ วิธีเล่นใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบ band ไว้นะคะ แล้วก็จับ band แบบนี้ได้เลยค่ะกำแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วเวลาเล่นนะคะ ก็ยกแขนขึ้น แต่ตอนยกแขนเนี่ยให้พลิกนิ้วก้อยเข้าหาลำตัวแบบนี้นะคะหนึ่งนี่นับหนึ่งนะคะ ค่อยๆปล่อยลงนะคะ แล้วก็ตอนยกขึ้นมาพลิกนิ้วก้อยเข้าหาลำตัวนับสองนะคะแบบนี้นะคะ โดยที่ศอกจะอยู่ที่เดิมก็คืออยู่ที่ข้างลำตัวตลอดเวลานะคะ เราจะไม่เหวี่ยงแขนนะคะท่านี้ก็แนะนำทำด้วยกันเซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะคะ แล้วก็ทำด้วยกันทั้งหมด สามถึงสี่ เซตค่ะ